ofu Blue Dimension มาแล้วครับ อี พี นี้ท๊อฟฟี่ได้รับเกียรติจากรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่และคุณนัทผีนะครับเชิญให้ไปเป็นแขกรับเชิญนอกสถานที่ ซึ่งสถานที่ที่เขาเชิญผมไปเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่คุ้นหู ไม่คุ้นตา ชื่อแปลงๆว่าเขากะลา โอ้โห ไม่คุ้นก็บ้าแล้วครับท๊อฟฟี่ครับ ไปกันครับไปกัน ไปดูซิว่าภารกิจในช่วงหน้าฝนแบบเนี้ยท๊อฟฟี่จะ fail หรือจะเฟี้ยวตามผมไปได้เลยครับ ofu Blue Dimension วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องราวที่เป็นข่าวและเป็นกระแสไปทั่วโลกเลยนะฮะเนื่องจากเม็กซิโกครับแล้วก็องค์การนาซาออกมาให้ข่าววันเดียวพร้อมกันสองข่าวเลยนะครับมาเปิดเผยในเรื่องราวของ ยู เอ พี ยู เอฟ โอ หรือ เอเลี่ยน หรือมนุษย์ต่างดาวเริ่มจากข่าวแรกครับแล้วก็วันเดียวสองข่าวเลยนะคุณผู้ชมวันเดียวสองข่าวตอนเช้าข่าวจากเม็กซิโกตอนเย็นหรือตอนค่ำข่าวจากนาซาข่าวแรกครับเม็กซิโกเขาออกมาประกาศว่าเขาเนี่ยมีซากของมัมมี่ซึ่งเป็นมัมมี่มนุษย์ต่างดาวอ๋อ มัมมี่มนุษย์ต่างดาวสองร่างด้วยกันร่างหนึ่งเขาบอกว่าอายุ เจ็ดถึงแปดร้อย ปีอีกร่างหนึ่งเนี่ยพันกว่าปีได้ขุดค้นพบที่ประเทศเปรูและเม็กซิโกเนี่ยเป็นคนรักษาและเก็บความลับนี้เอาไว้นานมากข่าวนี้ก็ดังไปทั่วโลกเพราะว่าเขาเปิดเผยภาพของมัมมี่ให้เราได้เห็นกันไปทั่วโลกแล้วนะครับซึ่งลักษณะของมัมมี่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของมนุษย์ต่างดาวในอุดมคติที่เราเคยเห็นกันแต่ร่างเขาจะเล็กไม่รู้ว่าด้วยระยะเวลาเป็นพันปีหรือเปล่าทำให้เขาย่อส่วนหรือหดหรืออาจจะเป็นสายพันธุ์เกรย์ที่เขาบอกว่าตัวเล็กกว่ามนุษย์ที่วิ่งอยู่เขากะลาเราก็ไม่รู้นะครับแต่ลักษณะเนี่ยบ่งบอกชัดเจนว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวแน่นอนแล้วเขาก็ยังบอกว่าเขาตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วว่าสิ่งมีชีวิตสองร่างนี้นะครับที่เป็นมัมมี่เนี่ยไม่ใช่สิ่งมีชีวิตบนโลกมนุษย์นี่แน่นอนโอ้โหตื่นเต้นไหมล่ะครับและอีกข่าวหนึ่งครับในช่วงเย็นนะฮะองค์การนาซาครับออกมาแถลงข่าวในช่วงหัวค่ำของวันเดียวกันประมาณว่าเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงอื่นจะมีจริงหรือไม่แต่เขาต้องการใช้เวลาในการพิสูจน์อีกสักนิดหนึ่งในเรื่องของวิทยาศาสตร์เขาจะเปลี่ยนในเรื่องของความเชื่อและก็ลัทธิให้กลายมาเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์การเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวหรือ ยู เอฟ โอ เนี่ยสมัยก่อนอาจจะพูดในแง่มุมของลัทธิหรือเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาอะไรประมาณนั้นแต่ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนมุมมองและแง่คิดให้กลายมาเป็นวิทยาศาสตร์จ๋าโดยการตั้งนักวิจัยครับตั้งทีมสำรวจแล้วก็ตั้งหัวหน้าคณะชุดที่ปฏิบัติการทำงานเรื่องนี้โดยเฉพาะศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะขึ้นมาอีกแล้วก็เขาบอกว่าถ้ามีความคืบหน้าในเรื่องนี้เขาจะรายงานอย่างโปร่งใสและชัดเจนในสิ่งที่เขาพบเจอมาตลอดระยะเวลาที่เขาเก็บบันทึกได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของอากาศยานลึกลับหรือ ยู เอฟ โอ สมัยก่อนเขาก็ไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไรเขาก็ยังไม่ได้ปฏิเสธว่ามันไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวแต่เขาก็ยังไม่ยอมรับว่ามนุษย์ต่างดาวมันมีอยู่จริงเพราะว่าเขายังไม่เจอหลักฐานที่มันชัดเจนทางวิทยาศาสตร์แล้วก็มีการบัฟไปถึงเม็กซิโกด้วยครับว่าถ้าคุณมั่นใจว่าของที่คุณเปิดเผยมาเป็นของจริงคุณก็เปิดโอกาสให้ชาวโลกหรือนักวิทยาศาสตร์จากทุกประเทศได้เข้าไปพิสูจน์ได้เข้าไป ถึงข้อมูลข่าวสารของคุณแบบเชิงลึกหมายความว่าก็อยากจะไปพิสูจน์นั่นแหละว่าเอานักวิทยาศาสตร์ของฉันไหมล่ะเอาไปพิสูจน์ดูว่าไอ้ซากมัมมี่ฟอสซิลของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันเป็นของจริงหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะฮะฟังเป็นความสนุกสนานในเมื่อเม็กซิโกออกมายืนยันแล้วว่าเขาเชื่อและเขาเปิดเผยเป็นประเทศแรกในโลกเริ่มสนุกขึ้นแล้วครับแต่สำหรับผมเชื่อมานานแล้วไม่ต้องมารอเม็กซิโกหรือรอนาซาประกาศละครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามีการเดินทางของ ofu Blue Dimension อีกหนึ่ง อี พี นะครับผมเราจะพากันไปที่ไหนสนุกอย่างไรติดตามชมในรายการครับ โอ้โหมาเดินพารากอนทิ้งก็มีคนกรี๊ด
กรีดพี่เหรอ
กรี๊ดใครก็ไม่รู้ แสดงว่ามีวันนี้มีกิจกรรมพิเศษ แต่เราอะ มีจุดมุ่งหมายอยู่วันนี้มีหลายเขาเรียกอะไรอะหลายภารกิจเดี๋ยวเราต้องมีนัดที่ เขากะลากับคุณนัทผีนะครับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่แต่วันนี้ขออนุญาตมาแวะพารากอนก่อนเดี๋ยวจะไปหาอะไรอร่อยอร่อยทานแล้วเดี๋ยวจะไปงานต่องานแถลงข่าวอีกงานหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์แต่ตอนนี้โอ้ยตายแล้วทำตัวไม่ถูก ไม่ต้องกรี๊ดไม่ต้องกรี๊ด
ไม่ต้องเขินเขาไม่ได้กรีดพี่
ใครวะอยากรู้แอบดูไหม
แอบดูไหมแอบดูหน่อย
ไม่เห็นน่ะไม่เป็นไรเราไปหาเป้าหมายของเราดีกว่าเรากำลังเดินหาร้านโทรชะอ่า โทรชะอยู่ไหนชั้นสี่พารากอนเจอแล้วฮะโทรชะนะครับอยู่ตรงข้ามวิสดอมแล้วก็อยู่หน้าบูธเลยครับอยู่หน้าบูธเลยสวัสดีครับผมก็เห็นว่ามันมีหลากหลายเมนูนะอันนี้คือ signature ของเขาคือชานมไต้หวันแต่ดูดิน่ากินทั้งนั้นเลยอะเอาแล้วมีตัวเลือกแล้วป้ากินอะไรสั่งเลยดู
โอ้โหเรียกไม่ถูกเลยพี่เยอะจัด
จริงๆแล้วเนี่ยโทระฉะเขาไม่ได้มีแค่ชานะครับผมเขามีกาแฟด้วยเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตสั่งกาแฟของโทระฉะเอาไปดื่มนะครับเพื่อที่จะได้ให้มันตื่นสดชื่นแล้วก็เฝ้ารอดูท้องฟ้าที่เขากะลากันนะครับขอเป็นกาแฟพรีเมียมแล้วกันนะครับผม coffee premium ของโทระฉะเขาบอกว่าสุดยอดมากๆชาไข่มุกอะไรเงี้ยเขาสุดยอดอยู่แล้ว the best อยู่แล้วแต่วันนี้ผมจะลองทานกาแฟของเขาดูอ่าเป็นกาแฟพรีเมียมสองแก้วครับเรียบร้อยกาแฟพรีเมียมของโทระชะนะครับผมนี่ฝาสองสีนะครับสีทองสีดำนี่กิ๊บเก๋มากกาแฟอย่างดีอ่ะหอมมากแล้วก็พรีเมียมมากๆนะครับผมใครที่เจอโทระชะอย่าปล่อยให้ลอยนวลแวะเข้าไปเลยครับอันนี้สยามพารากอนครับผมชั้นสี่ตรงข้ามกับร้านบุ๊ทแล้วก็วิสดอมตื่นแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราไปเขากะลากันต่อไปครับอ่ะของฝ้ายแก้วหนึ่ง วันนี้มีนัดครับกับคุณนัดผีมีนัดกับนัดอ่า นัดผีครับจากช่องเอ่อสุดเกล้านะครับผมรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่วันนี้นะครับเชิญท๊อฟฟี่ไปเป็นแขกรับเชิญที่เขากะลาอีกหนึ่งครั้งนะฮะการเดินทางครั้งนี้บอกได้เลยว่าไม่การันตีอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของพายุและช่วงของหน้าฝนอย่างจริงจังนะครับผมและตกอย่างยั่งยืนมาก <laughs> บอกได้เลยว่าณตอนที่เราออกจากเนี่ยจากกรุงเทพครับวันนี้ผมมีงานไปแถลงข่าวเรื่องซอฟต์พาวเวอร์มานะครับเราออกจากกรุงเทพสี่โมงยี่สิบคาดว่าน่าจะไปถึงเขากะลาก็คงมืดแล้วล่ะ น่าจะมีทุ่มทุ่มครึ่งอาจจะได้ชมปรากฏการณ์กัน ถ้าฟ้าเปิดในช่วงนั้นหรือถ้าฟ้าปิดและฝนตกเราก็คงจะไปนั่งพูดคุยกันนะครับในเรื่องราวที่เขาสนใจและก็สงสัยที่เชิญเราไปไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เขากะลานครสวรรค์ไปครับ
เหมือนเดิมครับตั้งฐานปฏิบัติการพูดคุยนะครับ
เอาไว้สังเกตการดวงดาวเหรอครับ
เอาไว้แดกเหล้าครับ
<laughs>
โอ้ยเด็กเว้น
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนี่อาจารย์หนุ่มสอคอบรานะครับผมพี่นัทผีสวัสดีครับนี่สุดเกล้านะครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ
สิบเก้าครับ
เที่ยวได้ไม่ลบหลู่
ใช่ครับโอ้โหสวัสดีครับ
คืนนี้เราจะสังเกตดวงดาวกันที่นี่นะครับ
เป็นครั้งแรกนะพี่เป็นครั้งแรกนะ
ครั้งแรกนะ
ตื่นเต้นเหมือนกันตื่นเต้นเหมือนกัน
อ่า ขึ้นเขากะลาไปเรียบร้อย
ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ
ครับ
อย่างที่บอกไว้นะครับว่าวันนี้ภารกิจของท๊อฟฟี่เนี่ยไปหลายที่เลยครับตั้งแต่เช้ากว่าจะมาถึงสอคอบราเชิงเขากะลาก็ปาเข้าไปสักเกือบค่ำตอนนี้นะครับให้คุณฝ้ายเรเก้บันสวนก็ตั้งฐานปฏิบัติการไปส่วนผมนั้นขอไปบันทึกเทปรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่กับคุณนัทผีก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ช่องสุดเกล้าแล้วก็ทีมงานของคุณนัทผี
ครับ
รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่เขาก็เดินทางกลับไปพักผ่อนเพราะว่าเขาเพิ่งมาจากสุโขทัยในช่วงหัวค่ำภารกิจของเราก็ยังไม่ได้พบเจออะไรที่มันแปลกปลอมบนท้องฟ้าเพราะว่าเมฆ
ครับผมเพราะว่าเมฆเยอะ
เมฆเยอะ
แล้วก็มีฝนไปปลอยๆด้วย
ใช่ก็เลยนัดเขาอีกทีหนึ่ง
ครับ
ตีสี่ฮะตามเวลา
เขาเขาเขาตกใจไหม <laughs> นัดซะดึกเลย <laughs> จะเช้าอยู่แล้วอะ
ก็อย่างที่บอกว่าเราจะอาศัยสถิติเป็นหลักในการไปเฝ้าดูเราจะไม่ได้ไปเฝ้าดูทั้งคืน
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเฝ้าดูแล้วเดี๋ยวจะหมากัดกันอะไรวะนะเฮ้ย เออ
เสียงเข้าไหมน่ะ
เบาใจหนูนั่นแหละนัดเข้าตีสี่มาเริ่มภารกิจกันใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็นั่งเฝ้า แทนเขาไป
ครับ
ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวเราก็จะถ่ายคลิปเก็บไว้ให้เขาเฮ้ยทำไมหมาเห่าหมาหอน
เกรเปล่า
เออเพราะว่า
พลังงาน
เมื่อตอนเย็นเนี่ยมี เอฟ ซี
ครับ
the Ghost Secret นะครับ มา กับคุณแม่แล้วก็ลูกเขาเห็น ภาคพื้นดินเรากำลังถ่ายอยู่เห็นเกรฮะสายพันธุ์เกรฮะที่นี่คือบอกได้เลยว่าเห็นมนุษย์ต่างดาวที่เดินอยู่บนพื้นเป็นเรื่องปกตินะเออ
เห็นเป็นเกร ที่เนี่ยนะ
ที่เนี่ย
สีอะไรเนี่ยเกสีอะไร
เกจะสีลุงอะที่เขาเดินบนถนนแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไอ้คนละเก
ไอ้ อันนั้นเป็นคนบ้าไปแล้ว
เออไม่ได้บูลลี่นะครับอันนี้คือเป็นมุกที่เขาส่งมาแล้วเราต้องเล่นนะครับ มึงก็ส่งอะไรไม่ได้
ไม่หมายถึงเกรตัวเขาเป็นสีแบบไหนไง
ก็สี grey อะ grey มันคือบ่งบอกแล้วว่าเป็นสีเทา
สีเทา
อ่าเป็นสีเทา
อ๋อตามตามชื่อเลย
ใช่ลักษณะก็จะเหมือนมนุษย์ต่างดาวในอุดมคติที่เห็นในหนังในภาพยนตร์น่ะ
ครับ
จนบางทีลูกค้าที่นี่เขาแยกไม่ออกว่ามนุษย์ต่างดาวหรือเป็นกุมารทอง เขาเรียกว่า
นึกว่าพี่หนุ่มเลี้ยงกุมารไว้
เลี้ยงกุมาร
แต่ก็เฉพาะบางคนนะครับที่เห็นบางบางท่านที่มาก็ไม่ไม่ได้เห็นสมดถูกไหมพี่เฉพาะบางท่านฮะ
ใช่ นี่แว่นอะไรเนี่ย แว่นแว่นอะไร
อ๋อแว่นกรองแสงมินิคูเปอร์
ยี่ห้อมินิคูเปอร์จริงเหรอ
ใช่ครับแต่ว่ามันมีแผ่นอันนี้ไงแม่เหล็กที่แปะที่ท้อนเอ่อกันแดดได้ด้วย
อ๋อเขาเรียกคลิป
ใช่ครับคลิป
เวลาขับรถกลางวันก็ใส่อันนี้สปอนเซอร์ไม่ได้ที่มึงมาพูดเนี่ย
อ่าสีครับ ไม่สปอนเซอร์ดิซื้อใส่เล่นโทรศัพท์
บำรุงดูแลสายตามั้ง
กลัวตาเสีย
แต่ใส่แล้วเหมือนคุณหมอเนี่ย
อันเดจริงป่ะนะ
เออ
ป่วยตรงไหนครับเดี๋ยวหมอจะแทงให้
<laughs>
<laughs> สนุกสนาน
เออใส่แล้วดูดีใส่แล้วดูแบบดูมีชาติตระกูลว้าย
เวลาถอดอะใส่ดีกว่าทางนี้ใส่ดีกว่า
<laughs>
จะได้เหมือนคุณหมอหน่อย
สนุกสนานกันไปครับ
ครับ
มุกเบิกอะไรต่างๆนะที่มันฟังแล้วมันดูไม่เข้าหูก็อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องบูลลี่นะ สมัยนี้โอ้โห
<laughs> คุยกันเล่นๆครับคุยกันเล่นๆอย่างว่า
อะไรเป็นมุกเป็นอะไรก็ให้มันเป็นเรื่องสนุกสนานไป
ครับผม
อย่าไปตีซะว่ามันเป็นเรื่องของการบูลลี่หรืออะไรก็ว่ากันไปสวัสดีครับสาวๆโบกไม้โบกมือทักทาย แฟนๆรายการ โอ เอฟ ยู เนี่ยฮะผู้ร่วมสังเกตการณ์นะครับไม่ใช่มีแค่เราสองคนละสบายละฝ้าย ช่องเอ่อเที่ยวได้ไม่รบหลู่เขาก็
โอ เอฟยู อ๋ออ๋อ
กลับไปกันหมดแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้เรามีพยานอยู่อีกสี่คนแต่เราต้องรอดูนะว่าพยานสี่ท่านนี้ จะหมดสภาพตอนไหนนะครับผม <laughs> เพราะว่าตากน้ำค้างด้วยแล้วก็ดึกด้วยไม่รู้เคยนอนดึกขนาดนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวรอดูกันถ้าใครหลับโดนแน่ๆหมายความว่าโดนแบล็กเมลแน่ๆ โอ เอฟ ยู ถ่ายไปประจาน โอเค ตอนนี้ก็มีพระจันทร์โผล่ขึ้นมาแล้วครับแล้วก็มีดาวโผล่ขึ้นมาแล้วครับแต่ก็ยังมีเมฆอยู่แต่ถามว่าถ้าบินก็มีโอกาสนะครับลองใช้วิจารณญาณดูว่าจะมาไหมนะครับไม่การันตีนะครับเกือบตีห้าแล้วนะครับ ฟ้าที่ปิดมาทั้งคืนก็เห็นดวงจันทร์แล้วแล้วก็รู้สึกว่าจะมีพระจันทร์ทรงกลดนะครับแล้วก็มีดาวเคียงเดือนอยู่หนึ่งดวงนะฮะหวังว่านะครับน่าจะมีโอกาสนะครับฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะฮะตีห้าและนี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์แต่อย่างใดกล้องเสีย กล้องเสียโอ้โหชมพูมุ้งมิ้งมากเลยกล้องกูเป็นเส้นอีกต่างหากตอนนี้เกือบหกโมงเช้าแล้วนะฮะฟ้าปิดจนถึงเช้าเลยนะครับปิด แทบจะสนิทดวงจันทร์ที่เห็นอยู่ตอนนี้หายไปแล้วดวงดาวที่เห็นอยู่หายไปแล้วนะฮะเก็บเต็นท์ด้วยความ ด้วยความหวังว่าหลังจากเก็บเต็นท์เสร็จเนี่ยหรือก่อนเก็บเต็นท์เสร็จเนี่ยจะมีโผล่มาให้เห็นสักนิดนึงก็คือความหวังเฉยๆ ก็จะมีผู้ ผู้ร่วมสังเกตการณ์ที่ยังไหวอยู่ประมาณ สามสี่ ท่านนะครับสู้ตายมากฮะแก๊งนี้อีกหนึ่งฮะอยู่ตรงนี้ครับผม โอ้โห สุดยอดตรงนี้อีกหนึ่งคนครับผมสุดยอดกว่าครับเฮ้ย หนึ่งลำครับผม นี่ครับ แฝงตัวอยู่ในก้อนเมฆนะฮะนี่คือการแฝงตัวนะอำพรางนะฮะ
เลอะเทอะแล้วมึงอะพี่ เอาไม่ไม่ต่อแล้วต่อไดล็อกที่ มึงพูดเองนะท๊อฟฟี่ได้ ไม่ต่อไดล็อกเลยอ่ะ
ทำอะไรเนี่ย
กินส้ม
เออใส่ผลไม้
อ้าวรักษาสุขภาพ
น่าเสียดายนะครับที่ภารกิจของเราในครั้งนี้เนี่ยล้มเหลวครับแต่ก่อนเดินทางเนี่ยผมก็ได้แจ้งกับทีมงานรายการและก็คุณนัทไปแล้วว่าโอกาสของเราเนี่ยน้อยมากๆในช่วงหน้าฝนแบบนี้เนื่องจากสภาพท้องฟ้ามีเมฆปกคลุมเป็นจำนวนมากอย่าคาดหวังอะไรทางรายการเขาก็น่ารักครับแจ้งกลับมาว่าเขาเนี่ยสนใจในเรื่องของข้อมูลอยากรู้เรื่อง ยู เอฟ โอ และก็ ยู เอ พี ว่ามันมีจริงไหมก็เลยอยากได้ข้อมูลจากผมก็เลยเชิญมานั่งพูดคุยกันถ้าได้เจอก็ถือซะว่าเป็นกำไรแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับครั้งหน้าคุณนัทบอกว่าเดี๋ยวขอแก้ตัวใหม่อย่างแน่นอน เอาเป็นว่าวันนี้เราจบกันแค่ตอนหกโมงพระอาทิตย์ขึ้นแล้วแล้วก็ฝนเริ่มลงเม็ดอีกครั้งหนึ่งท้องฟ้าก็ปิดสนิทอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นอันว่าภารกิจวันนี้คือบอกตรงๆเลย เฟลไม่ว่าพี่หนุ่มจะเห็นตอนช่วงที่ผมถ่ายรายการฝ้ายจะเห็นคนเดียวหรือผมเห็นยิงแฟลชคนเดียวการเห็นคนเดียวเราไม่นับแล้วกันเอาเป็นว่าเฟลไปก่อนนะครับแต่ภารกิจของเรายังอยู่อีกวันหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราเข้าไปนอนตื่นมาบ่ายๆเราจะไปที่ทาราวาเล่สระบุรีดูซิว่าค่ำคืนของวันพรุ่งนี้จะเฟลอีกไหมในช่วงหน้าฝนแบบนี้ยังมีแรงสู้อยู่ครับแต่ต้องขอบคุณผู้ร่วมทริปทุกคนที่มาสังเกตการณ์พร้อมกันนะครับแล้วก็ขอบคุณช่องสุดเกล้าขอบคุณคุณนัทผีขอบคุณรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ที่อุตส่าห์มานั่งคุยในเรื่องข้อมูลกันแต่ก็ไม่ได้เห็นอากาศยานลึกลับบนท้องฟ้าแต่อย่างใดแต่ทุกคนก็มีความหวังว่าครั้งต่อๆไปหลังจากฝนเราจะมารวมตัวกันใหม่แล้วก็ภารกิจของเราน่าจะไม่เฟลแล้วไปนอนกันก่อนดีกว่าราตรีสวัสดิ์ครับเอ้ยกู๊ดไนท์ครับ แต่ภารกิจของผมนั้นยังไม่จบและยังไม่ยอมแพ้แต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมมีนัดกับน้องชายที่น่ารักอีกคนหนึ่งนั่นก็คือน้องทอมอิสราเรานัดกันที่ทาราวาเล่สระบุรีครับขานั้นเนี่ยเขาอยากรู้อยากเห็นครับเด็กจบนอกก็อย่างนี้วิทยาศาสตร์จ๋าและคืนนี้จะหมู่หรือจะจ่าเดี๋ยวเรารู้กัน อรุณสวัสดิ์เช้าอีกวันหนึ่งไม่เช้าแล้วล่ะตอนนี้ก็ บ่ายบ่ายสองบ่ายสามแล้วฮะตื่นออกมาจากเขากะลานะครับก็นอนรีสอร์ทใกล้ๆเขากะลาเดินทางกันต่อครับ วันนี้เรามีนัดกับน้องชายที่น่ารักของผมอีกคนหนึ่งนะครับน้องทอมนะครับน้องทอมอิสราหรือว่าน้องทอมรูมเทอร์ตี้ไนน์ที่ทุกคนรู้จักกันหน้ากากทุเรียนที่ทาราวาเล่สระบุรีครับวันนี้จะไปแก้ตัวแต่ดูท้องฟ้าอากาศแล้ว จะไปซ้ำหรือจะไปแก้ตัวก็ไม่รู้โอ้ยฝนตกไม่หยุดเลย ฟ้าปิดขมุกขมัวมากนะฮะระหว่างที่เราเดินทางนี่ฝนตกตลอดทางเลยนะครับ โอ้ย ไม่เป็นไรหน้าฝนนะทำใจน้ำมันใกล้จะหมดขับได้อีกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดกิโลเมตร อะไรเนี่ย ไปเดี๋ยวเจอเซเว่นแวะหน่อยนะเดี๋ยวแวะซื้อเสบียงไป ตุนไว้ที่ทาราหน่อย
ครับพี่ได้ยินคำว่าเซเว่นนึกถึงเพลงลุ่งสุริยาครับผมอะ
เพลงอะไร
ความรักของพี่เกิดที่เซเว่นอีเลเว่นนะแล้วเฉียบตลอดคนเนี้ยเอ้ย
อ้าวมีเต็มเต็มเชลฟ์เลยนะครับซื้อไปติดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะทำอะไรกินเดี๋ยวค่อยว่ากันกินไม่กินเอาไปติดตู้เย็นเอาไว้ก่อนเพราะว่ากลางคืนอาจจะเอามาผัดกะเพราใส่หมูสับหรืออาจจะเอาไปกินกับส้มตำอะไรเงี้ยที่ทาราวาเล่นะได้แล้วครับ
เห็นแล้วนึกถึงเพลงพี่ไม้พี่ลมพรหน่อไม้คนดีมีพี่เป็นแฟนนี่เป็นไงเฉียบปะล่ะ
อ๋อมุกโถ่เอ้ย
มีคนปลุก บอกว่าพี่ทอฟฟี่เวลาที่เราจะไปถึงทาราวาเล่เนี่ย ดูซิว่ากี่โมงอ่ะตั้ง จี พี เอส ไว้กี่โมง สิบเจ็ด นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เฉียบ ถึงแล้วครับทาราวาเล่สระบุรีนะครับสถานที่ที่ท๊อฟฟี่มักจะนัดเพื่อนฝูงพี่น้องที่รักมาประจักษ์กับสายตาในเรื่องปรากฏการณ์บนท้องฟ้าที่หาคำตอบไม่ได้วันนี้เดี๋ยวขอพักผ่อนตามอัธยาศัยทานข้าวทานปลาดื่มน้ำดื่มท่าให้เรียบร้อยพูดคุยกับน้องทอมในเรื่องราวที่น้องทอมอยากรู้แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราไปเฝ้าดูท้องฟ้าด้วยกันครับ เอาละฮะทาราวาเล่จุดเริ่มต้นของการดู ยู เอฟ โอ ที่ใกล้กรุงเทพก็คือใกล้กว่าเขากะลานั่นแหละเมื่อวานนี้เราภารกิจก็เรียกว่า mission เราไม่ complete ก็คือ fail นะฮะวันนี้เราเลยขอแก้ตัวที่นี่อีกวันหนึ่งฝนเพิ่งตกนี่พื้นยังเปียกๆอยู่เลยนะฮะหมาดๆเลยนะครับแล้วนี่ดู โอกาสสูง เพราะว่าวันนี้เรามีน้องทอมรูม สามสิบเก้า นะครับกับเพื่อนอีกประมาณ สี่ คน ตอนนี้กำลังเดินทางใกล้ถึงแล้วมาร่วมสังเกตการณ์ด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ทาราวัลเล่สระบุรีครับผมก็ห่างจากตัวเมืองสระบุรีประมาณไม่เกิน สามสิบ นาที บรรยากาศแบบนี้เลยที่คุณเห็นนะครับ ก็จะเป็นทุ่งข้าวโพดปีนี้นี่คือข้าวโพดเขียวชอุ่มมากนะครับช่วงหน้าฝนนะฮะใครที่อยากมาพักที่นี่นะฮะท่ามกลางเสียงนกร้องธรรมชาติอันเขียวชอุ่มขนาดนี้นะครับตามรอยมาได้ติดต่อได้ที่เพจทาราวัลเล่เลยนะครับอันนี้ก็คือแบบพูลวิลล่าพักได้ยี่สิบท่านยี่สิบท่านเนี่ยในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทแต่เราเช็ควันกันก่อนนะว่าเราจะเข้าวันธรรมดาหรือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ราคามันอาจจะต่างกันนิดหน่อยและใครที่มาเป็นคู่อยากจะเป็นการส่วนตัวก็ไปพักที่ Deluxe Room Deluxe Room ตอนนี้มีสี่ห้องนะฮะแต่ในอนาคตเนี่ยเขาจะทำถึงประมาณ หกถึงแปด ห้องตอนนี้พักได้สี่ห้องแล้วเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมานะครับวันนี้เราจะเฝ้าดูท้องฟ้าสังเกตการณ์กันที่ทาราวัลเล่สระบุรีโอ้โหอากาศดีมาก สุดยอดเนี่ยไม่ไกลกรุงเทพเลยสูดอากาศแบบสดชื่นเต็มปอดนะครับเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยเป็นภูเขาที่มีช่องลมพอดีกลางคืนลมจะพัดผ่านภูเขาแล้วก็ปะทะเราเนี่ยแบบเย็นสบายมากๆเขานี้ชื่อว่าเขาพี่ก้านนะครับใครที่มาที่นี่ก็จะต้องมาไหว้นะครับแล้วก็เรียกว่าขอพรพี่ก้านอย่างเนี้ยคืนนี้เราก็เช่นกันก็จะขอให้พี่ก้านเปิดภพเปิดภูมิเปิดทิศเปิดทางเปิดท้องฟ้าให้เราสังเกตการพี่ก้านเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาที่ดูแลที่ตรงนี้อยู่นะครับ
เข้าเมฆครับพี่
หนึ่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวนะตอนนี้ยังไม่เห็นหมดนะเพราะว่า
พูดว่าตรงโรงรถอะที่จอดรถอะมืดดีนะพี่
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่าวันนี้ไม่
เลเซอร์
fail เว้ยวันนี้ไม่ fail เว้ยเมื่อวาน fail ทั้งคืนวันนี้ทาราวัลเล่ต้องไม่ fail ครับจ๊ะเอ๋ครั้งแรกไหมครับ
ครั้งแรกเลยครับ
<laughs> ยังไม่เห็นนะอันนี้ยังไม่ให้นับนะอ่ะยังไม่นับยังไม่นับแล้วกันนี่เรานับเป็นลำที่หกนะไฟนะ
ไปไหนไปไหน
ไหนวะ ลำที่หกนะครับผม
เจ็ดครับนี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด
จื้อเจ็ดเจ็ดเจ็ด เมฆเยอะนิดนึงนะครับเก้านะครับผมตอนนี้เก้าแล้วครับมาแล้วพี่ทอมมาแล้ว
ชัดเลยนี่ชัดเลยสว่างเลย
เฮ้ยอะไรอยู่ข้างดวงจันทร์วะเนี่ย
ดีใจอย่างบอกไม่ถูกครับนึกว่าจะเฟลซ้ำสองวันติดซะแล้วน้ำตาจะไหลฮะวันนี้ไม่อกหักครับน้องรักผมมาทั้งทีเนี่ยบอกได้เลยนะว่าถ้าพี่ๆไม่มาบินให้ดูเนี่ย <laughs> มีงอนจริงๆนะครั้งหน้าไม่พาใครมาดูแล้วจะไม่ทำหน้าที่นี้ให้แล้วนะและหลังจากที่น้องทอมกลับไปนะครับก็ได้ไลน์มาทุกวันเลยครับว่าพี่ท๊อฟฟี่ครับผมเนี่ยติดตามแล้วก็ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วนะครับเอาละเข้าเส้นไปอีกหนึ่งคนแล้วฮะแล้วก็บอกว่าครั้งหน้าถ้าพี่ท๊อฟฟี่ไปสังเกตการณ์ที่ไหนถ้าผมว่างเนี่ย ผมจะตามไปด้วยอย่างแน่นอน
เอาละฮะสำหรับ อี พี นี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสมหวังบ้างผิดหวังบ้างตามภาษาของหน้าฝนนะครับผม อี พี นี้เราเดินทางกันถึงสองจังหวัดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเขากะลานครสวรรค์แล้วก็ทาราวัลเล่สระบุรีขอบคุณทั้งสองสถานที่ที่เอื้อเฟื้อให้เราถ่ายทำ ofu Blue Dimension ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ผลิตภัณฑ์หน่อไม้ต้มสุกในน้ำเกลือตาแม่บ้านตอนนี้เขามีโปรโมชั่นร่วมกับ Stamp เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ใครที่ซื้อหน่อไม้ต้มสุกในน้ำเกลือตราแม่บ้านที่ เซเว่น อีเลฟเว่น รับสแตมทันที สาม บาทนะครับผมแล้วใครที่มี All Member ลดเพิ่มทันทีอีก หนึ่ง บาทด้วยกันอ้าวรีบๆหน่อยนะครับผมขอบคุณมากๆสำหรับโทระชะนะฮะชานมไข่มุกแบรนด์คุณภาพแล้วก็เกรดพรีเมียมที่อยู่บนสยามพารากอนแล้วก็อีกหลายๆสาขาใครที่เป็นสายชานมไข่มุกโทระชะนี่ไม่ควรจะพลาดเพราะว่ารสชาติเขา อร่อยมากสำหรับท๊อฟฟี่นะผมชอบกาแฟเขาเพราะกาแฟของเขาโคตรพรีเมียมเพราะว่าเขาใช้เมล็ดพันธุ์อาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งตรงจากแชมป์ที่คั่วเองกับมือจากภาคเหนือของไทยเลยโทระฉะนะครับไม่ได้มีแค่เมนูชาไข่มุกและกาแฟมีชาไทยที่เป็นลาเต้มีชาเขียวมียูสุมีเกี่ยวกับผลไม้โอ้ยเยอะแยะมากมายเมนูของเขาใครที่เจอโทระฉะฝากไว้ด้วยครับผมแล้วก็เต็นท์ติดหลังคารถ Everest Thailand ครับใครที่สายแคมปิ้งไม่อยากนอนแบบบนพื้นเดี๋ยวฝนตกเฉอะแฉะหรืออาจจะกลัวงูเลื้อยเข้ามาในเต็นท์เราแมลงป่องตะขาบเอ้ยอุ้ยน่ากลัวนอนเต็นท์ติดหลังคารถดีกว่า Everest Thailand ครับไม่ได้มีแค่เต็นท์ติดหลังคารถอุปกรณ์แคมปิ้งมีครบทุกแบบเข้าไปได้ที่ Everest Thailand วันนี้ ofu Blue Dimension ล่ำลากันไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ